มีเชือก
เฮ้ยเหมือนคนเห็นคนรูดเชือก หรือกูตาฝาดวะ
ว่าเข้าวงเหอะ
อ๋อน่าจะตาฝาดอ๋อตาฝาด ที่ไหนแหละ
นี่ไง มีคนมีคน
บินไหมบินไหม
บินบินได้ไหม
บินไหม บินไหม
บินได้ไหม
บินไหมบินไหมบินไหม
ไปแล้ว
แล้วนี่ก็ให้มันส่องตรงนี้เลย นี่ไง
เออจะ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 ลงลงลง
โคตรเยอะ
หมุนหมุนไอ้เหี้ยชน
เฮ้ย
อันลง ไม่เก่ง
วาซาบิ โอ้ย
เพจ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 
โอ้ย
กูหมุนจอจนมัน
โอ้ย
ของก่อนไหม
เออยิงไล่เฮ้ยเฮ้ยคนคนนี้ช่วยเขาที
ดูว่า
เออ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มันลอยอ๋อนั่นเออมันลอยใช้อันตีมาอ่า
เรารอด
จะมาตลอดก็แย่นะ
ก็บ้าแล้ว
คนละตีเลยนะ ไอ้ล่วงเออหือ
โทรศัพท์ ฮัลโหล
อุ้ย
ใครยืนเฉยๆเอือ
ทำไมเสียงดังอ่ะ
กำลังเล่นเกมอยู่ตายเลยเด้อ
<laughs> แค่นี้
เอ้ามีอะไร ตายไปแล้ว
<laughs> แล้วมากี่โมง